สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะพามาดูวิธีการถอดล้างแอร์ยี่ห้อ LG แบบ Inverter นะครับขนาด 12,000 BTU มาดูว่าวิธีการถอดล้างนะครับฉบับช่างบุ๋มจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มจากการถอดฝาครอบและหน้ากากออกก่อน รุ่นนี้ตัวฟิลเตอร์จะอยู่ด้านบนนะครับ รุ่นนี้สามารถถอดถาดน้ำทิ้งได้ก็ถอดออกมาง่ายๆนะครับถือว่าถอดไม่ยาก การถอดใบพัดลมโบเวอร์นะครับต้องถอดแผงนะครับด้านข้างที่ยึดกับแผง Evaporator เสร็จก่อนนะครับถึงจะถอดตัว โบเวอร์ออกได้ครับยกออกนิดนึงนะครับ คลายสกรูยึดโบเวอร์แล้วก็ดึงออกด้านซ้ายง่ายๆ ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ทีมงานและช่างบุ๋มได้ถอดออกมาก็นำมาล้างด้านนอกนะครับเนื่องจากว่าบ้านลูกค้าค่อนข้างกว้างนะครับสะดวกสบายในการล้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ใบพัดลมโบเวอร์เองนะครับหน้ากากถาดน้ำทิ้งตัวฟิลเตอร์ต่างๆเราก็ ล้างด้านนอกนะครับเพราะว่าพื้นที่บ้านลูกค้าค่อนข้างใหญ่ หลังจากทำการล้างเสร็จเราก็เป่าให้แห้งนำผ้าแห้งเช็ดนะครับให้สะอาด ก่อนที่เราจะนำไปประกอบให้กับลูกค้าต่อไป ส่วนตัวด้านในหรือแผง Evaporator ช่างบุ๋มก็ทำการลงน้ำยา F2 ไปนะครับ บางเครื่องช่างบุ๋มก็ไม่ได้ลงบางเครื่องก็ลงก็ขึ้นอยู่กับว่า ฝุ่นที่เกาะนะครับเยอะขนาดไหนมากขนาดไหนนะครับก็ถึงจะลงน้ำยาให้นะครับตัวนี้ฝุ่นเกาะค่อนข้างเยอะก็เลยต้องลงน้ำยาให้ลูกค้าแล้วก็ทำการฉีดล้างด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็ ถือว่านะครับสะอาดมากๆเลยนะครับลูกค้าก็พอใจเรื่องของความเย็น ฝั่งด้านคอยล์ร้อนนะครับ ช่างบุ๋มก็ฉีดล้างเหมือนที่ช่างบุ๋มลงคลิปนะครับ แต่ว่าตัวคอยล์ร้อนเนี่ยมันถอดล้างเหมือนกันทุกยี่ห้อเกือบทุกยี่ห้อนะครับ ดังนั้นก็ไม่ค่อยจะได้ถ่ายคลิปลงสักเท่าไหร่ หลังจากเราทำการล้างเสร็จนะครับ ก็มาทำการใช้ผ้านะครับ เช็ดนะครับ ใช้โบเวอร์เป่าน้ำที่เกาะให้แห้งนะครับ แล้วก็ผ้าแห้งเช็ดให้สะอาดครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์เองนะครับ หรือผนังบ้านลูกค้าก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตัวโบเวอร์นะครับ หลังจากที่เราทำการล้างเสร็จก็นำมาประกอบให้กับลูกค้านะครับ ก็ยกแผงขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ ใส่โบเวอร์เข้าไปนะครับ สังเกตแกนนะครับ ตัว LG จะมีแกนใส่สกรูนะครับ อย่าใส่ผิดด้าน ถ้าใส่ผิดด้าน ออกยากมากๆ
ใส่น็อตโบเลย ใส่น็อตโบก่อนไม่ว่าจะตั้งอยู่ไหนนี่ นี่ออกนี่เลย
นำตัวถาดน้ำทิ้งเข้าประกอบ ตัวนี้ก็มีสกรูยึดนะครับ ตัวถาดน้ำทิ้งตัวนี้จะมีสกรูยึดอยู่2ตัวนะครับ ก็ค่อยๆใส่ หลังจากนั้นก็ใส่ฝาครอบเข้าไป ฝาครอบก็มีสกรูยึด2ตัว ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ครอบด้านล่าง ค่อนข้างแกะง่ายครับ ตัว LG แต่ระวังเรื่อง ใส่สกรูตัวใบพัดลมโบเวอร์นะครับ เขาจะมีเหลี่ยมนะครับ มีด้านให้ใส่ ก็ใส่ให้ตรงล็อกละกัน ช่างบุ๋มหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยและอย่าลืมกดติดตามช่องช่างบุ๋มเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตสวัสดีครับ